ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมกายแคสเกม แล้ววันนี้เราจะเอาของที่ผมว่ามาประกอบคอมนะครับผม ต้องบอกก่อนว่าของที่ผมว่าคือการ์ดจอตัวนี้คือ GTX 650 นะครับผมเป็น แบบไม่ต่อไฟเพิ่ม ก็ที่ถามว่าทำไมถึงผมไม่ยอมบอกเพราะว่าการ์ดจอผมอันเก่ามันกากมาก แล้วก็ ที่ใช้เล่นเดอะวังเล่นหรือเกมอื่นก็นั่นแหละฮะ เอาล่ะผมจะมาเปลี่ยนกันดีกว่าแล้วคราวนี้ผมได้ทำการถอด การ์ดจอไปเป็นเรียบร้อยแล้วถอดการ์ดจอของตัว เก่าผมตัวเก่ามันอะไรนะ Geforce 8400 นะครับผม SE ก็ผมทำการขายเพื่อนไปเรียบร้อยแล้วครับผมก็น่าจะพังนะฮะเพราะว่า คือเหมือนประมาณว่าไอตัวพัดลมมันไม่หมุนครับผมแต่ผมจะทำการแกะ แค่นี้ก่อนโอเค เดี๋ยวผมขอตัดคลิปก่อนเพราะว่า มือเดียวไงเห็นไหม โอเคฮะก็ทำการแกะเรียบร้อยแล้วนะผมก็ แกะเหมือนคนหัวร้อนนิดนึง กล่องช่างแม่งทิ้งแม่งเลยคิดเค เนี่ยไป โอเคเอาล่ะ มันจะมีแพ็คข้างในอีกโอ้คุณพระเดี๋ยวนะคือคำมีแพ็คข้างในมันก็ถูกแล้วแหละ เดี๋ยวหาทางแกะมัน สวัสดีแล้วครับผม ขอเวลาแป๊บนึงนะ ได้แล้วครับผม GTX 650 Zotac นะครับผม เดี๋ยวผมจะประกอบเลยนะ เดี๋ยวมันมืดเกินไปอ่ะ โอเค ก็ โอเคฮะ กะว่าจะไป อัดทีหนึ่งใน ตัวคอมเลยนะผมเดี๋ยว โอเคครับ โอเคครับในที่สุดเราก็ได้ GTX เข้ามาในตัวเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ทำการลง driver ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเกมแรกที่ผมจะทดสอบคือ Call of Duty 4 Modern Warfare นะครับผม ปรับทุกอย่างนี่เป็นภาคเก่านะครับผมปรับทุกอย่างให้เต็มนะฮะ ก็เรามาลอง กับ mission ที่มัน ดูแบบแบบ คือโคตร test การ์ดจอกูสัสๆนะฮะเดี๋ยวเรามาก่อน นี่ SMC Paul Jackson แล้วก็ประมาณว่าเล่นสักพักนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะไปตัดไปเล่นเกมอื่นนะฮะ
Alpha Company's tank is stuck half a click north of here. We gotta hustle. Let's go!
FPS รันอยู่100 กว่านะ ไปไปไป เชี่ยอุ้ยเหี้ย
Get suppression fire on that building! We have to move forward!
ผมต้องไปต่ออีกไม่ที่ตึกเลย สั่งแล้วไปไปไป
Keep moving forward!
ไปต่อแล้วครับไปต่อเลย
Switch to night vision now.
มาไปใช้ night vision เลย รันอยู่100กว่าก็พอใจแล้วครับถึง200ก็ได้ ปล่อยอะไรล่ะ โอเคฮะ โอ้ย ไปไป
Jackson, you and Roycewitz head upstairs. We'll cover this entrance. Go!
ตายแล้วลูก ไป
Watch your fire!
ระวังกวาดกวาด กวาด อะไร โอเคครับ ถึงแล้ว ตัวอะไร โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
Hit their flank with their machine gun.
ไม่คิดจัด ไป
Jackson, get their machine gun.
แมชชีนไอ้สารใช้แมชชีนกัน เลย
Shut him down. Shoot him through the wall.
เอ้ยเขาสั่งแล้วเอ้ย พอใจยังไง โหลครับ
Be advised, more enemy troops are converging on the tank. Get there ASAP.
Roger that. We're working on it. Out.
เคลียร์ โอเคฮะถือว่าแค่นี้ ก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมสลับเล่นเกมอื่นเลยแล้วกันนะฮะ โอเคละฮะเกมต่อมาคือ เกม Slendy Happy ภาค 3นะครับผม ก็จริงอยู่ว่ามันเป็นเกมที่ไม่ได้กินทรัพยากรเครื่องอะไรมากแต่ว่าถ้าไปเล่นกับเครื่อง low spec หรือการ์ดจอต่ำก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผม ถือว่าเป็นเกมน่ากลัวอีกเกมหนึ่งเลยทีเดียว โอเคเอาล่ะเรามาเปิด ประตูกันดีกว่าฮะ ก็ลองเล่นมานิดนึงแล้วนะผม โอเค โอเค โอเคแล้วครับผม เอาของที่ว่าดีกว่า เอ้ยลืมเปิดเจ้านี่ ก็เล่นให้ผ่านสัก ด่านหนึ่งนะผมแล้วก็จะหยุดเล่นไปเล่นเกมอื่นต่อนะฮะ โอเค storage room เปิดล็อก storage อุ้ย door control เรียบร้อยฮะ จะเอา night vision นะครับผม ไม่ได้อยู่ห้องนี้อีกห้องนึง โอเคฮะเราจะมาดูความหลอนจากเกมนี้นะครับผมเพราะว่าเกมนี้เพิ่งออกมาใหม่ไม่นานมานี้นี่เอง ก็ ครับผม แก็บ night vision โอเค คลิกขวาเอ้ยมันเอาแนวเอาละเลยนี่หว่า เลบบี้ชาร์เจอร์ ไป อุ้ยเฮีย เฮ้ยแสงเป็นไรน่ะตัวเราพูดนะ ในอันนี้เป็น night vision อะไรวะ นั่นอะไรอ่ะมันมาจากไหนเนี่ย อยู่ใกล้มันไม่ได้นะฮะ เปิด night vision แล้วกล้องจะแหลกนะฮะ ดูเหมือนไอ้พวกนี้มันจะไม่เห็นเราสินะ วิ่งแล้วโว้ยวิ่ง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  ไปแล้วโว้ยไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้ว โอเคจะเป็นอะไรต่อฮะ โอเคฮะเราออกมาข้างนอกแล้ว ดูเหมือนว่าคาสตาอยู่ที่ชนะ ไม่น่าไม่ไกลหรอกลองไปหาดูแล้วกัน กระโดดไม่ได้นะ โอ้เชียมือชิบหายเลย ทิกกี้วิงกี้น่าจะอยู่แถวนี้ ต้องระวังตัวหน่อยละ อ่ะฮะนี่ไงอย่างแรก หวังว่ามันคงไม่สายเกินไปนะ ควรจะไปหาที่ไหนต่อล่ะ ที่สุดท้ายที่โปรอยู่นะ อันนี้มันไม่ได้มาแคสนะที่เล่นให้ดูเฉยๆ ไอ้โปร นี่ไงโปผูกคอตาย นี่คัตตาอยู่นี่ ไปไหนต่อดี ก็ผมขอ ไปเกมต่อไปเลยนะครับผมเอาละไปเกมต่อไปเลยโอ้ยขึ้นไวโว้ยต่อไปก็เป็นเกม วันพีชนะผมวันพีชวอริเออร์ภาค 3นะครับผม เพราะว่า ตอนนี้เยอะมากนะครับผมพวกศัตรูแล้วก็พวกเจอกันเองนะผม ก็เป็นการลองเครื่องได้ดีเหมือนกันนะผม ตื้อ ผมกำมโน ไรเฟิล ร้อยครับ โอเคฮะก็ไปเกมต่อไปครับผมรีบเร่งรีบเร่ง